สวัสดีครับพี่เหมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งเนาะ
ครับผม
วันนี้อยู่กับผมเหมาครับพงษ์นรินทร์ โลหนุชครับ
ครับผมนัทครับ Isuzu Truck for Sale แล้วก็ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปากธงชัยครับ
ขายเก่งทักโฟเซลอย่าลืมทักกันขับด้วยนะครับ
<laughs> ครับต้องทักทายเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายช่องนะครับ
อ่าครับ
ก็ ยินดี
ฝากเพจถือโอกาสฝากเพจไปเลย
อ๋อได้ได้ให้พี่เหมาฝากก่อน
<laughs> ก็ เราเราเป็นเราเป็นคลิปที่สองครับพี่นัท สำหรับ คลิปที่แล้วก่อนสงกรานต์นะครับเราได้ไลฟ์ไปบางส่วนเรียกว่า
ครับ
ละเอียด ประมาณนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะครับวันนี้เราก็จะมาละเอียดให้เจาะลึกให้เห็นเลยว่ารถ มือสองออกศูนย์เป็นยังไงนะครับ
ครับครับ
ซึ่งสภาพมันมันสวยมากสวยมากสวยมาก
อ่าสภาพดีมากๆนะครับเหมาะ
ใช่
กับการซื้อไปใช้งานต่อได้เลยเนาะไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ใช่แล้วก็แก้ไขสิ่งที่พลาดไปคือเรื่องระบบเสียง
นะครับ ระบบเสียงคราวที่แล้วรู้สึกว่าจะมีปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับวันนี้เราก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่ตีสามนะครับว่าจะไม่ให้พระ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตีสามพี่ตื่นมาดูบอลเหรอ
<laughs> โอ้ โมมากเกินไปเนาะเออ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็มีหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาเรื่องเสียงนะครับก็สำหรับคลิปนี้เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ
ราคานะครับสวัสดีครับคุณอุ
นะ <laughs> พี่อูพี่อู
คุณอุคุณอ๋อพี่อุนะครับ
พี่อูเอ่อเท่าแก่เต็นท์รถมือสอง
จ่ายสดหลังบ้าน
ครับผมอ่า
อ๋อ ก็เป็นลูกค้าเราเหมือนกันเนาะ
<laughs> จ่ายสดรับกลับเลย
โอเคขอบคุณ
โอ้เท่าไหร่พี่เออ
พี่พี่อุช่วยกดแชร์ให้ผมก่อนนะเดี๋ยวราคาเราคุยกันหลังไมค์แต่ราคาตั้งตอนนี้ครับพี่นัท
แปดแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
หน้าเพจเราเขียนไปแล้วนะครับแต่ว่านี้เราจะพามาดูสเปครถมาดูรายละเอียดต่างๆ
ครับ
บอกว่าราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทแพงไหมสำหรับรถใหม่ออกศูนย์พี่นัทครับสำหรับตัวถังนะครับ
ครับ
อันเนี้ยเป็นกระบะ
ครับ
ไม้หุ้มเหล็กแล้วเป็นคอกแป๊บน้ำ
อ่า ครับ
ถ้าต่อใหม่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เราราวล้านเจ็ดครับรถใหม่รวมกระบะแบบนี้
ใช่ ผมกำลังจะบอกว่ากระบะตัวนี้นะครับหรือไซส์ขนาดนี้เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูด้วย
ครับ
ต่อใหม่ต้องมีประมาณแสนสี่บวกบวก
เอ่อ
ได้ไหม
กระบะอย่างเดียวไม่รวมคอกแป๊บน้ำนะประมาณแสนสี่แสนห้าครับผมรถไซส์นี้
ก็แสนแล้วนะ ยังมียังมีแป๊บอีกนะครับ
ใช่ไอ้ตัวนี้ก็ราวๆถ้าเป็นกระบะคาโก้บวกคอกแป๊บน้ำตอนนี้ก็เฉพาะตัวถังนี่ประมาณสองแสนครับประมาณนั้น
ครับ ใช่ พี่นัทคิดดูแล้วราคาเราตั้งไว้แปดแสนเก้าหมื่น
ครับผม
ตัดกระบะนี้ออกไปเลยครับราคารถเหลืออยู่แค่เจ็ดแสน
อ่าครับผม
อยู่ประมาณเจ็ดแสนนะครับเป็นครึ่งหนึ่งของราคารถใหม่รถศูนย์สภาพมือมือสองแต่ว่าออกศูนย์อย่างที่บอกเนาะ
ครับ อ่า ครับ
คือตอนนี้ราคาเชสซีเหลือแค่เจ็ดแสนกว่าๆ
ครับผม
ผมว่าตัดสินใจไม่ยากเลย
ใช่ขอบคุณคุณสนุกเกอร์ด้วยรายงานมาว่าเสียงชัดเจนครับผม
อ่ะ อ่าขอบคุณมากเป็นผู้แชร์ด้วยเป็นผู้แชร์ด้วยขอบคุณมาก
นะ ครับ ทักทายกันเข้ามานะครับสวัสดีครับทักทายกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
กินข้าวกินข้าวกันไปก็ดูพวกเรากันไปนะครับ
อ่าครับผม
อาจจะทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
หรืออาจจะกินไม่ได้เลยก็ได้ครับ
<laughs> โอเค พี่เหมาเราเริ่มเลยดีกว่าอ่านะครับ
เอ้าเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะลูกค้าอยากดูนะครับหลายๆคนอยากดู
นะฮะ โอเคเริ่มจากด้านหน้านะครับ พี่เหมาแนะนำ
ครับก็ตัวนี้เป็นสองร้อยสิบแรงม้าช่วงความยาวอยู่ที่ห้าเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับตัวกระบะก็เรียกว่าเป็นรุ่น
ซะหน่อย ครับ
กระจังหน้ายังไม่เป็น V shape เนาะก่อน V shape ต้องบอกว่ารถคันนี้ปี สองพันห้าร้อย
เป็นแนวตรง
ห้าสิบหก แนวตรง
ครับ
รถปี ห้าหก
ปีห้าหกหรือปีสองพันสิบสาม
อ่า สองพันสิบสาม
ครับผม
เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กว่ากิโล
หกหมื่นห้าพัน กว่ากิโล
ตอนนี้จอดให้มาลองจับมาขับกันดูได้เลยนะครับ
รถยังอายุยังไม่เต็มเก้าปีดีนะครับ หกหมื่นห้าพัน กิโลลองหารดู
ใช่ก็อยู่ประมาณสักปีละ เจ็ดพัน กว่าโล
โอ้น้อยมากนะครับ
อ่า ชอบอ่าเวลาที่เราไปดูรถใหม่ต้องเปิดกระโปรง
รถรถสดสด
ใช่เดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดู
รถเราสดมากนะครับ
จะเปิดกระโปรงหรือจะถลกกางเกงเดีย
ยังไม่ได้ต้มตุ๋นหรือทอดเลยนะครับยังสดอยู่เลยนะครับ
อ่าเริ่มจากข้างหน้าเลยนะ
นี่มีรังนกเปล่า
นี่ ไม่ไม่ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะเออ
อ่าลงมาหน่อยนิดนึงพี่นะ
อ่าครับผม
โอเคอ่ะ
นะครับ
ก็ระบบยังสมบูรณ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกน้ำมัน
นะครับ น้ำมันคลัตช์
คลัตช์ นะครับ น้ำปัดน้ำฝนนะครับกรองแอร์พวกนี้ยังปกติสตาร์ทติดแอร์เย็นเดี๋ยวเอาให้ดูกันนะครับ
ครับ เรียบร้อยนี่ยังไม่ขาดนะครับเพียงแต่มีฝุ่นนะครับก็ถอดออกมาปัดฝุ่นเป่าฝุ่น
ก็เรียกว่ามันเป็นรถที่เราเอ่อเอามา test ได้ด้วยนะฮะแล้วก็เอามาใช้งานบ้าง
เรียบร้อยครับเหมือนรถใหม่แหละครับไม่ขาดไม่อะไรเลยนะครับระบบแอร์เย็นเจี๊ยบ
ใช่ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากให้ดูตรงไหนเป็นพิเศษเจาะลึกนะในไลฟ์นี้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะไปส่องให้ดูเลยเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ชัดๆโอเค
นี่ครับรถดีหน้าดีชัสซีสวยนะครับนี่กันชน
Truck for Sale
<laughs> กันชนเดิมๆนะครับคัสซีนะครับเดิมๆไม่มีไม่มีด้านหน้าใสๆนะครับ
ได้ ประวัติสะอาดมากหน้าสิบแปดใสๆ
อ่า สิบแปดใสๆเลยบวกๆด้วย
อ่า บวกบวกเดี๋ยวสิบแปดบวกบวก
นะครับ <laughs> นะฮะอ่า
อ่า
ช่องเอ้ยไม่ใช่ช่อง <laughs> คลิปของเรานะครับจะมีทั้งสาระแล้วก็ความเพลิดเพลินด้วยนะครับ
บันเทิงบันเทิงนะครับ
นะอ่ะพี่เหมาต่อเลยครับผม
อ่าครับอ่ามาดูด้านข้างนะครับ ประตูด้านข้าง
เรียบกิ๊บครับ
ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ
เนาะ
โอเคด้านข้างยาง ยางยังไม่ตายครับ นิ่มนะครับแล้วก็ระบบกันน้ำเข้าดีมาก <laughs> จะบอกว่ากันน้ำออกก็ไม่ได้จะเลี้ยงปลา
อ่าครับผม
นะ กระจกรุ่นนี้ยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับเป็นมือหมุนเป็นมือหมุนอยู่นะฮะ เดี๋ยวให้
ปีสองพันสิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ่ะ เราไปดูเลขใหม่
รถอายุแปดปีกว่าๆครับผม เดี๋ยวพี่เหมาสตาร์ทให้ชมหน่อยว่าจึ้งเดียวติดเลยไหม
ใช่ คือเดี๋ยวดูเกียร์ว่างนะ <laughs> ครับก็เป็นรถมือสองครับ
อ่าเกียร์ว่างก่อน
ตูมเดียวนะครับ
นี่นะครับ นี่ครับผม สตาร์ททีเดียวติด
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ ขึ้นไปดูเลขไมล์ฮะ
หกหมื่นห้าพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
ใช่
อ่า อ๋อสวัสดีครับ พี่พงษ์อ่าขอบคุณครับที่ช่วยแชร์ให้ด้วยครับพี่พงษ์
กดไลค์แล้วแชร์ด้วยเห็นนะครับโอเคก็
คันนี้ก็สวยนะพี่เอาอีกคันก็ได้นะครับ
<laughs> เราจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันไปเลยไหม อ่ะสตาร์ทแล้วฟังเสียงเครื่อง นะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับนะครับสภาพเบาะเป็นไงนี่
ส่องภายในส่องภายในให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
เบาะเบาะ เบาะไม่มีการขาดนะครับเบาะดีเบาะเดิม ปรับได้ปรับระดับได้ปกตินะครับนี่ นะ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับระบบไฟนี่อ่าเดี๋ยวให้ดู
เอาปิดเครื่องครับปิดเครื่องพอแล้วพอแล้วเปลืองน้ำมัน
ผมร้อนพี่นัท
<laughs> ร้อนแต่แอร์เย็นแอร์เย็นสบายครับ
ผมร้อนผมถึงผมถึงพยายามเปิดแอร์ไว้ก่อนผมร้อน
เออเบาะเลี่ยมเลยครับไม่มีขาดเลยอ่ะ
ดูเบาะนะอ่าครับ
โอ้รถเกือบสิบปี ได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ครับก็ใช้ในงานของบริษัท
ดูหลังคาเพดานนะ
เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับเวลาออกบูธอะไรขนพวกเวที
อ่า
โต๊ะตู้เตียงเอ้ยไม่มีเตียง
มีเตียงด้วยเหรอ
มีมีแค่โต๊ะกับเก้าอี้
ผมอย่าลืมผ้าห่มกับหมอนหมอนผมด้วยนะ อ่ะ
เนาะแล้วเวลาเซลล์เหนื่อยๆนะไปออกบูธมานะนั่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคนขับให้แอร์เป่าหน้าเย็นๆนี่นั่งหลับเลยสบายเลยนะครับ
มีน้ำเป๊ปซี่เย็นๆจิบๆไประหว่างทาง
อ่านี่ ครับเนี่ยมีเนี่ย จะใส่แป๊บส่งเป๊ปซี่อะไรนี่มีที่วางแก้วนะครับ
สาบานสาบานว่าเป็นเป๊ปซี่
<laughs> โซดาอะไร <laughs> ไม่ใช่ อ่าอ่าทีนี้อ่าเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันบ้างครับผม
ดับเครื่องฮะ
นี่
เห็นพื้นหรือยังเห็นพื้นหรือยังครับ
ครับ
อยากให้ดูพื้นรถอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นยางเดิม
อ่า
ยางเดิมพื้นเดิม รถที่ใช้บ่อยไม่บ่อยนะครับผมให้สังเกตตรงนี้อีกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น แป้นเบรกแป้นคลัตช์คันเร่งนะครับเนี่ยยางเดิมไม่มีการสึกการสึกหรอเนี่ยน้อยมาก นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะครับ ลูกสาวโทรมาครับ <laughs> วางไว้แล้ว
โอเคนะครับแล้วก็ระบบเบรกของรถคันนี้เป็นเบรกจิฟฟี่นะครับจิฟฟี่
อ่ะ อ่ะเป็นยาเป็นยาแก้ปวดพี่นัท
ใช่ครับ ปวดหัวนึกถึงจิ๊บไม่ใช่โฆษณาไม่ได้ อ่านะครับ ก็เป็นเบรกแบบลมดันน้ำมันนะครับเป็นเบรกที่ใช้ในถึงแบบพวกรถสิบล้ออะไรพวกนี้เลย นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราป๊าไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่งนะคะแค่นี้ก่อน
เบรกหยุดดี นะครับมีประสิทธิภาพ นะครับ แล้วก็ชัสซีนะครับอ่าเดี๋ยวให้ชมชัสซีนะชัสซีรถเนียนๆเลยครับกริปเลยนะ
อ่า
นะฮะ
แบตเตอรี่ยังยังเต็มอยู่เนาะพี่นัทเรา
ครับ
ใช้ได้ครับเมื่อกี้สตาร์ทให้เห็นแล้ว
แบตเตอรี่ยังใช้ได้เมื่อกี้ลองสตาร์ทให้ดูแล้วครับจึ้งเดียวติดเลย
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ครับ
โชว์ยางหน่อยโชว์ยางหน่อย
ส่วนยางนี่ครับยาง
นี่
ดอกลึกๆ
เป็นไงครับ ก่อนหน้านี้เรายังไม่ทำความสะอาดนะครับ ก็อาจจะดูโทรมๆหน่อย ตอนนี้ทำความสะอาดแล้ว ดอกนี้เราจะวัดกันยังไงดีพี่นัท <laughs> เดี๋ยวนะ
ครับ เราเนี่ยเอานิ้วแหย่ให้ดูก็ได้ครับ
โอ้โห เอานิ้วแหย่ทำเหมือนเคย
นี่ นี่พี่เหมานี่ชอบพานอกเรื่องเรื่อยเลยนะ
อ่ะ นี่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 เรามาดูกุญแจกัน
อ่าเออเอออันนี้ชัดเจนหน่อย
อ่ะดอกกุญแจนะ
นะครับ
ดูคำว่า Isuzu นะครับนี่ เห็นคำว่า Isuzu ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะคว่ำหมุนลงไปเนาะ
เข้าไปลึกอยู่
เห็นไหมครับ หายไปเลยครับ
ดอกยางยังเยอะอยู่
นี่ถ้าเกิดผมปล่อยเผลอปล่อยนิ้วนะพี่นัท
อ่า
ลูกกุญแจนี่จมไปในดอกยางเลยนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่รู้เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนสักทีหรือยังตั้งแต่รถออกมาตอนป้ายแดง
เล่นไปเมื่อกี้ไม่ฟังผมเลย
เอาเหรอ เขาว่าว่าไงนะขอขออีกทีขออีกที
อ่ะ ข้าม โอเค นี่นี่คำว่า Isuzu นะครับ
ครับ เอา
เออเศร้า
พี่เหมาอยู่หัวเราะดิ
แปลก อ่านะครับ โอเค ก็คือมันมันลึกอะนะ มันยังยังใช้ได้อีกนานยาวๆนะฮะ
อืมอืม อืม
โอเค
ครับผมยังนิ่มอยู่นะ เออเออเฮ้ยหน้ายางยังนิ่มอยู่
แก้มผมอะ
ไปต่อไปต่อเดี๋ยวไม่จบ นะครับ อ่ะด้านหลังครับผม นะครับ กันชนท้ายก็มีร่องรอยแห่งการใช้งาน
ครับ
ผ่านประสบการณ์มาบ้างนะครับ
เล็กน้อยครับ เล็กน้อย
เล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเราต้องดูตรงชัสซีรถครับ ชัสซีรถยังคงเดิมครับ
อ่า
ไม่โดนไม่เข้านะครับอาจจะถอยไปชนอะไรบางอย่างเนี่ย
เพราะมันโดนกันชนไปแล้ว
ทำให้ ทำให้ตัวกันชนเนี่ยมันยุบมันยุบเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งก็ตามสภาพครับผมแต่ว่า
ใช่ใช่ วัดดูความกว้าง อ่าเอาตรงนี้ก่อน
แต่ว่าในเรื่องของตัวชัสซีเนี่ยรับรองเลย พันเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พี่นัทแล้วที่ดีนะ คือรถที่มันอยู่มานานนะครับ
ครับ
สภาพไม้เนี่ยมันแห้งมากแล้ว เพราะฉะนั้น
อ่าไม่หดตัวอีกแล้ว
ใช่ครับ มันมันแห้งมากแล้ว คือมันก็อยู่อย่างนี้แล้ว มันคงสภาพแล้วนะครับ
ครับ คงที่
ใช่
ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอ่าพี่เหมาจะวัดอะไรครับ
แล้วก็ดูสภาพพื้นด้านใน
ครับ
เราเราเปิดท้ายสักหน่อยไหมพี่นัท
ได้ได้
ครับช่วยกัน <laughs> นะ
โอเค นี่ ภายในกระบะครับผม
อ่ะอย่างที่บอกคือไม้มันแห้งมากแล้วครับ ถ้าเกิดไม้ไม่แห้ง โอกาสที่มันเป็นรูระหว่างผ่านทางระยะเวลาที่มันมาเนาะเกือบเก้าปีเนี่ย มันโหว่ละมันต้องเปลี่ยนละ
ฮะ
เราแทบไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนบางแผ่น
อ่าที่มันที่มันเป็น
เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มาก็ให้เห็นกันนะครับสภาพตามจริงนะครับมันก็จะมีบางแผ่นที่มัน
ใช่
เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ขาดบ้างอะเนาะเออครับ
ร่องรอยเนาะใช่ครับ แล้วก็ <coughs> เหล็กฉากตัว L ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะฮะ
นี่
เราทำเป็นแบบฝังพื้นเพราะฉะนั้นการบรรทุกเนี่ย มันก็จะได้เต็มที่หน่อยเรื่องของถุงปุ๋ยถุงอะไรพวกเนี้ย
ไม่ครูด
ก็ไม่คูดไม่ขาดนะครับ
ไม่ขาด
หรือท่านที่จะเอาไปเนี่ยจริงๆพี่นะครับเราวางเหล็กแผ่นเนี่ย
ครับผม ครับ
ทับไปเลยจบนะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเหล็กแผ่นน่ะ
ใช่ครับปูปูทับก็ได้ครับ
เหล็ก ปูทับเลยเหล็กสามมิลก็ได้ครับ
อ่าใช้กันไปยาวๆเลยเนาะทีนี้
กระบะ กระบะเหล็กทั่วไปก็เหล็กสามมิลปูทับไปเลยจบเลยนะฮะ
ใช่ ครับไอ้วัดความกว้างให้ลูกลูกค้าชมหน่อยครับว่าความกว้างใช้งานเอาเป็นความกว้างในนะครับเท่าไหร่ครับพี่เหมา
อ่า โอ้พระเจ้าพี่นัทสองเมตรสามสิบ
สองเมตรสามสิบเต็มๆเลยไหม
วัดนี่
พอดีเลยเนาะ
จู่ๆเลยใช่ครับ
โอเคครับ
เห็นไหมเห็นไหมกล้องมาใกล้ๆ ใกล้มากก็เดี๋ยวจะไม่ชัดนะระวัง
สองเมตรสามสิบนะครับความกว้างภายในใช้งาน
อ่า สองเมตรสามสิบจู่ๆครับ
ส่วนความยาวก็ไม่ต้องวัดแล้วกันครับประมาณคร่าวๆห้าเมตรครึ่งครับ เนาะ
อ่าครับ
ได้อยู่ห้าเมตรครึ่งเพราะชัสซีมันยาวหก
ความสูง
ห้าเมตรหก
เดี๋ยวขออนุญาตดูสูงให้นะครับ
อ่าครับ
ไม่เป็นไรพี่นะนี่นี่ มา
ความสูงคอก
cameraman cameraman
ความสูงคอก
เออ
ได้ไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ปั๊บ ไม่ปั๊บฮะไม่ปั๊บเว้ย
มัน นะ พี่เหมาจับข้างบนไว้ก็ได้ ให้ช่วยมันก็ได้แม่
อ่ะโอเค
เอ๊บโอเค
อ่า
นี่ สองเมตรห้าเซน ครับ นะครับสองเมตรห้าเซนนะครับความ
สองเมตรห้าเซน ครับ ทีนี้เราเผื่ออะไรครับพี่นัท
ครับ
คือมันจะมีโครงหลังคาถ้ามองเข้ามาด้วยนะครับ โครงหลังคาผ้าใบตัวนี้นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นไปอีกประมาณสิบห้าเซนเห็นจะได้
อ่า
เนาะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราคุม คุมผ้าใบอะครับ
ตัวนี้ถอดได้
ถอดได้เรามาเก็บไว้ข้างหน้าอีกห้าตัว
นี่ เอามาเสียบไว้เป็นทำเป็นหลังคาแล้วก็ผ้าใบคลุมได้ครับ
ครบทุกตัว นะฮะ cameraman ปีนตะกายขึ้นมา
ต้องสู้ชีวิตนิดนึง
อ่ะมาดูกันโครงหลังคาตัวนี้ที่มีมาให้ครบทุกตัวนะครับห้าตัวยังเหลืออีกอีกห้าตัวเนาะทั้งหมด
สวัสดีครับมีใครทักทายเราบ้าง
เจ็ด ก็ข้อดีก็คือว่าเวลาคุมผ้าใบครับมันจะไม่ตกท้องช้างคือมันไม่ขังอยู่ข้างบนน้ำฝน
เนาะ ใช่
อ่ามันก็จะเป็นหลังคาบ้าน
มันก็ทำให้เป็นโค้งๆใช่ไหมแล้วน้ำมันก็จะไหลออกซ้ายออกขวา
ใช่ครับ เหมือนเต็นท์เลยเหมือนเต็นท์เลย
ครับผม
นะฮะ
นั่นแหละ
ดูเสาข้างในดูเสาข้างใน นะฮะนี่ คือนอกจากโครงแล้วนะครับที่เป็นคลื่นปกติจะไม่ค่อยเห็นตัวนี้ซอยมากขนาดนี้นะครับ ก็เหล็ก
อันนี้ซอยห่างหรือซอยที
ซอยถี่อืม <laughs> ผมไม่โยนพี่ก็โยนมาน่ะนะอันนี้สามนิ้ว
เออ
เหล็กสามนิ้วนะครับแล้วก็ประมาณ ครึ่ง สามนิ้วนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม
ห้าตัว
สี่ ห้าตัวเฉลี่ยคันนี้ห้าเมตรครึ่งตกเมตรละตัวเลย เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องกระบะแบะ
พี่เหมาพี่เหมาไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกมันอยู่มาเกือบสิบปีมันก็ยังอยู่ดีมันก็ยังอยู่ได้ไปเรื่อยๆอีกอะ
คือ คือเราไม่ค่อย
รับรองเพราะมันผ่านประสบการณ์มาขนาดนี้แล้วมันยังไม่เสียรูปนี่แสดงว่าคุณภาพเขาดีจริงๆอยู่แล้วแหละ
อ่า โอเค
ไป เรา ไปต่อครับ
เราลงได้ อ่ะมา อันนี้นะครับสภาพ
<laughs> Cameraman นะ
สภาพ cameraman
อยู่เบื้องหลังมาตลอดให้เขาออกกล้องสักนิดนึง เออนะยางอะไหล่นะครับล้ออะไหล่
อ๋อ ยังอะไร ไม่เคยสัมผัสพื้นเลยพี่นัทต้องบอกอย่างนี้
โอ้โหแสดงว่าดีมากไม่เคยเจอตะปูเลยนะ
บอกว่ารถคันนี้ไม่เคยสลับยางว่างั้นเถอะ
เฮ้ยแต่เราเข้าศูนย์ตามระยะอยู่แล้วเนาะรถรถศูนย์บริการเราอะ
อ่า ใช่ใช่คือมันเป็นรถ test drive ครับบางที
ครับ
ลูกค้าที่มา test drive ก็อยากแค่แบบทดลองขับนะแป๊บหนึ่งอยากได้
ครับ
feel ว่าเอ๊ะขับแล้วเข้าเกียร์เป็นยังไง
ครับ
ถอยหลังเป็นยังไงบรรทุกหนักมีบ้างครับอ่ะ
อ่า ครับ
อะไรต่อดี
นี่ไล่มาชัสซีด้านนี้ครับ
อ่า อ่ามาดูชัสซีด้านนี้
ใสๆ
นะครับก็ น่าจริงๆอยากจะล้างชัสซีให้เห็นเลยว่ามันยังดำขนาดไหนนะครับ น้ำมันไม่หยดไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับพวกนั้นก็เป็นเรื่องของจาระบี ที่เห็นนะครับ อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมอยู่ด้วยนะครับ
เกียร์ครับ เกียร์ลูกนี้เกียร์เดียวกับรถสิบล้อเพลาเดียว
อ่า
เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับเสื้อเกียร์
อ่าเป็นเสื้อเกียร์มีเนียม
มิเนียม
ถ้าท่านใดจะไปทำเครนนะครับก็แนะนำเรื่องของการติดตั้ง
พี ที โอ
พี ที โอ นะครับแล้วก็สวิตช์เร่งรอบหลังเก๋งตรงไหนนะครับตำแหน่ง พี ที โอ เดี๋ยว
อ๋อ
ยืมตลับเมตรนะนี่ ตรงนี้นะครับที่เราไม่ได้ติดมาเพราะว่ามันเป็นรถศูนย์เราไม่ได้ทำเครนตำแหน่งตรงนี้เป็นไซส์เกียร์ พี ที โอ นะครับเกียร์แปะตรงนี้ฮะที่จะ เอาไว้สำหรับติด พี ที โอ เนาะ ต่อดั้มได้ไหมพี่นัทคันนี้
ต่อได้ครับห้าเมตรครึ่งต่อได้
อ่าครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ที่มาตรฐานจะเป็นสี่เมตรกว่าที่จะใช้ต่อ
สี่เมตรกว่าใช่ก็ดั้มได้แต่ว่าต้องดูลักษณะงานดั้มด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็พื้นที่
นะครับ ครับผม
ยางสวยทุกเส้นยางเดิมติดรถไหมติดรถนะเนาะเก้าปี
ครับ นั่นแหละน่าจะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะรถมันไม่ค่อยได้วิ่งเนาะ
อ่ะ พี่นัทจะโชว์พลังยกหัวเก๋ง
อ่านะครับเดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องให้ดูนะครับ
ยกง่ายมากเลยโหออกแรงนิดเดียวเองพี่นัท
อืมใช่สิคุณยืนเฉยๆนี่ ผมนี่คนยก
<laughs>
<laughs> สบายครับ
สบายใช่ผมก็สบายด้วย
นะ ผู้ชายยกได้สบายมากครับ
นี่
เครื่องนะครับอ่ะส่องเครื่องเลยครับ
นี่เขาเขียนว่าโอเค
<laughs> เราตรวจสอบมาแล้วว่ามันโอเค นะครับแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มเลย โอ้โห นี่ครับ
แห้งมาก
เอาหกหมื่นห้าพันกิโลน่ะคุณเหมามันจะมีอะไรโทรมล่ะ
สวส สวัสดีครับคุณเกียรติศราครับ รถเข้าศูนย์ตลอดค่ะเพราะอยู่ในศูนย์
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับช่วยได้มากเลยนะครับคุณเกษราฮะ
ประทับใจมากอันนี้ก็เป็นแฟนเพจตัวยงนะครับ
นะฮะ ครับ <laughs> เอาลงก่อน
ของช่องทัก IsuzuTruck for Sale ครับ อ่า มีตรงไหนอีกไหมครับที่
อยากดูอยากดูตรงไหนไหม
อ่าอยากจะได้พาไปส่องกัน
นะครับ ท่านที่ชมอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัท
ไหน
พี่เอาตรงไหนมาบวก คือใช้สองเครื่องนี้คูณสอง
เออ
ต้องคูณอีกเท่าไหร่
คูณอีกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เครื่อง
ถึงจะได้ตัวเลขเนาะก็ ยางปัดน้ำฝนเป็นยังไงเหรอ
นะครับ
นิ่มครับสภาพยางใช้ได้
ถ้า นะมีถามมาใช่ไหม
ผมบอกเอง
โอ้ <laughs> นึกว่าถามทั้งทีถามอะไรยางปัดน้ำฝนเส้นไม่กี่บาทถามให้มันเป็นสาระหน่อย นะครับเนี่ยครับก็ให้ชมเดี๋ยวตากล้องครับ ชมบรรยากาศถ่ายรอบๆคันสักหน่อยครับ
ปีนขึ้นไปอีกรอบก็ได้นะครับ อ่า
นะครับถ่ายรอบๆคันวนสามรอบนะครับ
ตะแกรงผ้าใบอันนั้นอันนั้นบวชแล้วพี่ <laughs> ตะแกรงผ้าใบตะแกรงผ้าใบดูตะแกรงผ้าใบนี่
ตากล้องก็งง
อ่าตะกร้าเก็บผ้าใบ
งงกับชีวิตมันจะเอาอะไรกับผมนักหนาเนี่ย
สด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 
เออนะตะกร้าเก็บผ้าใบนะครับ
นะ คือ
ไปไปต่อครับไปต่อครับตากล้อง
แหม ควรค่าแก่การเอาไปใช้คือสำหรับท่านที่ลูกค้าท่านที่กำลังมองหารถใช้งานจริงๆนะครับพี่นัท
อ่า ครับ
ผมคิดว่าตัวเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าเกิดตัดราคากระบะออกแล้วถ้าเกิดต้องไปทำอย่างอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
รถคันนี้หัวเก๋งแชสซีเหลือเหลือแค่เจ็ดแสนกว่าเอง
ต่อรองได้ไหม
ราคารถ ต่อรองได้ครับ
ราคาแปดแสนเก้าหมื่น
คอมเมนต์
ต่อรองได้
ใช่อะไรนะเสียงดังมาก
นะครับ
เครื่องบินบินผ่าน
อ่า
ก็
ผมผมอยากซื้อผมว่าจะต่อสักเจ็ดแสนพอจะได้ไหมไม่รู้
เป็นอีก เอากระบะด้วยไหม
ไหนๆก็ไหนๆเราก็แถมมาหมดเลย
นะ
นะ
หลังไมค์กันเข้ามานะครับยังไงราคาเราแล้วก็เรื่องของไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลนะครับเรามี
ครับ เออเรามีรองรับให้ครับไฟแนนซ์รถมือสอง
เรามีจัดให้มีรองรับให้ นะฮะ
นะครับ
แต่ cameraman เดินเร็วจังวะ
ครับ ราคาอ่ะพี่เหมาเราเข้ากล้องนิดนึงราคาอ่ะพี่เหมาตรงนู้น
ครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาท
แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
ราคาตั้ง
นะครับ
ราคามีไว้ให้ต่อไม่พอใจก็มาต่อรองกัน
ต่อ ใช่
เห็นสมควร
นะครับ แต่เราทั้งสองคนรับรองว่ารถดีเพราะว่าอยู่กับเรามา
ใช่ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกต้องบอกตั้งแต่อ้อนแต่ออก
แปดปีกว่า ครับ ก็ผมกับพี่เหมาเห็นตั้งแต่ออกตอนป้ายแดงเนาะแล้วก็ใช้ในงานของบริษัทมาตลอดนะครับรถมันไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรที่เราจะหมกเม็ดได้ทุกอย่างใสๆคลีนๆ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ตรวจสอบได้ประวัติก็
นะครับ
ก็อยู่ที่ศูนย์นั่นแหละเนาะประวัติเรื่องของการเช็คศูนย์
ใช่ รถศูนย์ครับเพราะว่าใช้งานเสร็จแล้วก็มาเข้าศูนย์ตลอดนะครับ <laughs> ใช่ครับมาจอดที่ศูนย์ทุกวันแหละครับนะรถศูนย์มั่นใจได้นะครับผม
ไปจอดบ้านลูกค้าไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามช่องอ่าไม่ใช่สิเพจ
ครับ เพจ
เพจรถบรรทุกอีซูซุ
รถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์นะครับ
คิงยนต์นะครับ และช่องทักกันครับ
ครับและช่อง Isuzu Truck for Sale นะครับ
อ่าเป็นโอกาสของเราสองคนแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ครับถ้าอยากดูไลฟ์ สนุกสนุกได้สาระแบบนี้บ่อยๆก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ใช่ครับอยากให้เราไป
ครับเพราะผมก็อยากเจอทุกท่านบ่อยๆเหมือนกันนะครับ
ถามทุกท่านด้วยนะครับ อยากเจอพวกเราหรือเปล่า
ครับยังไงก็กดกำลังใจให้นะครับ
อืม
กดหัวใจให้นะ ครับผมโอเคพี่เหมางั้น ก็เดี๋ยวเราขอตัวลาท่านผู้ชมเนาะ
น่าจะประมาณนี้เนาะ
นะครับอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยว
ใต้คอมเมนต์
เราจะลง
คอมเมนต์ใต้เลย
เบอร์ติดต่อไว้ให้
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็หรือจะคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมีทางแอดมิน
ครับ รีบตอบกลับไป
ติดต่อกลับนะครับนะครับโอเค
ติดปัญหาเรื่องเงินดาวน์นะครับ หรือต้องการซื้อสดรถเท่าไหร่
ครับ อ่า
ซื้อคันนี้ไป ทำอะไรให้บ้างก่อนออกจากศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรให้ไหมอะไร
ครับ ครับ
ถามกันเข้ามานะครับ ถามกันเข้ามา
ครับ ซื้อรถไม่ใช่เรื่องยากครับผม นะครับ
ออกที่ อีซูซุ คิงยนต์ครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ